ถือหยังนะเจ๊
ลูกชิ้น
ปิ้งขายบ่หรือจังใดเนี่ย
ปิ้งกินเฮานี่ล่ะ
<laughs> คือเฮ็ดเสียบเป็นไม้ดีนะ
แต่แซ่บเด้อล่ะ
ลูกชิ้นหยังเจ๊
ลูกชิ้นแท้หมูค่ะ
ลูกชิ้นแท้หมูท่านผู้ชม เอาพ้อกันตอนกินข้าวแลงอีกแล้ว
ค่ะ
กับบ่แลงหรอกครับผม ทุ่มกว่าจะ 2 ทุ่มแล้ว
แม่น
นะครับ
ทำไว้บ่าวเฒ่า
โอ้ย เสียงนี่บ่ต้องห่วงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าได้ยินเสียงนี่
ก็รู้ว่าเสียงหยัง
ถ้าได้ยินเสียงสิเฮียนใดก็ฮู้ได้ว่าเฮ็ดแกงหยังเนี่ย
แม่น
แกงอ่อม แกงหยังก็เจ๊
อ่อมหอย
อ่อมหอยครับน้อง อ่อมหอยจูบ แกงอ่อมหอยขมมื้อนี่
แม่น
คือแขนดีเลยเจ๊
เจ๊ว่าเอาใส่น้ำหลายมันบ่แซ่บ เอาเจาะนี่เอา
ใส่ข้าวเบือท่านผู้ชม แกงก็จะเป็นนี่แหละ แกงอ่อมหอย
บ่าวเฒ่าซิมไป
อ่อมหอยจูบบ้านเฮาซิมแล้ว กินหอยเขายั่ง กินหนังเขาเมิดท่านผู้ชม
อันนี้ข้าวเบิดบ่ โอ้ย ข้าวเฮาบ่ได้ซื้อ
เขาเรียกว่า แกงที่รักตัวนี้เจ๊
แม่น
แกงที่รักแกงหอยจูบท่านผู้ชม ถ้าไม่รักก็ไม่จูบเพิ่นว่า
ใช่
แกงหอยจูบ
แต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าอร่อยแซ่บ
อร่อยบ่เจ๊
แซ่บ
โอ้ คือ
หาช้อนก่อน
คือคนคือนั่นดีแท้
อัน ขออนุญาตมันเข้มแหม เดี๋ยวนี้มือเจ๊อยากหนักไปทางเข้มแหม
โอ้ ท่านผู้ชม มื้อนี้ปิ้งลูกชิ้นพร้อมกับตำหยังเจ๊มื้อนี้
ตำถั่วค่ะ
ตำถั่ว ถั่วบ้านเฮากับกรอบหวานดี เอาเจ๊นั่งลุย นั่งลุย
นะท่านผู้ชม สดๆ แหม บ่าวเฒ่า
กินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงกับเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่า เจ๊ขึ้นมานั่งพี้เจ๊
นั่งเครื่องเนาะ ขอกระยาดว่านมันบังกล้อง
นั่งพี้ละ พ้อกันเวลากินข้าวอีกแล้วนะครับ
ก็จะสอนเจ้าเด้อ
เบิ่งหมากชมพู่บ้านเจ๊ท่านผู้ชม
หลายอยู่ดิ
ซุปีเต็มต้นพุ้นเด้ พันธุ์หยังนี่
ชมพู่
พันธุ์หยัง
ชมพู่พันธุ์หยังตาเวน
พุ้นน่ะเป็นพวงเป็นโงนอยู่
มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวมัน
พุ้นท่านผู้ชม พุ้นน่ะ เป็นพวงเป็นโงนอยู่ เต็มต้น เป็นไงเจ๊คือ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าถ่าทายเบิ่งตอนมันเป็นหมากไงท่านผู้ชม หล่น
โอ้ก็ยัง
เออ แซ่บอยู่เด้ หวานอยู่เด้เจ๊
เฮียนเฮามันบ่มีเด็กน้อย กิน บ่าวเฒ่ามันหล่นถิ่มมันซื่อ บอก
มาท่านผู้ชมมา กินแกง ใส่เจ๊จูบให้เอฟซี นี่แกงที่รักก็ว่า
แซ่บ
ออกบ่ได้เจ๊ สุบจูบออกบ่ล่ะ เขาจะว่าถ้าดูดหอยบ่ออก ถ้าดูดบ่ออกนี่เขาจะว่าให้
ย่านหัวบ่
ให้ดูดก้นมัน ให้ดูดก้นมันก่อน
มันก็รู้ทันเดี๋ยวว่าเบา
ให้ดูดก้นมันก่อน กลับขึ้นไปแล้วก็จังดูดทั้ง
ออก
มีแคบหมูพร้อมท่านผู้ชม มีแคบหมูด้วยนะครับ อันนี้ถ้วยของบ่าวเฒ่าเจ๊ตักให้เต็มเลย
บ่าวเฒ่า แซ่บเด้อลูกชิ้น
ลูกชิ้นแท้ ลูกชิ้นหมูแท้ มากินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาเจ๊เป็นยังไอเอฟซีบอกคือจูบหน่อยเดียวนึง
มันเสียงดังเนาะ
จูบแล้วนี่แหละครับ จะมากินแกงหอยจูบ
อันนี้แซ่บ
ปานปิ้งขายนะเจ๊นะ ปุ๊บเลยแล้ว ดูดทีเดียวปุ๊บเลยแล้ว
แม่ค้าเก่าเนาะ คันบ่าวเฒ่าจะเอาน้ำจิ้มจะเอาออกมาให้
บ่ครับ บ่ นี่แหละกินกับตำบักหุ่งเฮา แคบหมูก็มีเด้อท่านผู้ชม
นั่น
ผู้ใดมักแคบหมูนี่บ้านเฮาถุงจักบาทเจ๊เนี่ย
10 บาท
ถุงใหญ่เนาะ ผู้ใดมักนี่กินแคบหมู เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าดูดให้เบิ่งนี่ท่านผู้ชมนี่ หอยจูบนี่
ออกง่ายเลยบ่าวเฒ่า ข้าวเบียร์ก็ได้ จนจะรวยเป็นหนัก
แซ่บ นัวดีนะเจ๊เนาะ
แล้วเอฟซีแล้วมันไม่มีละ
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับ คืนนี้นะครับผมจะพาไปรับชมครับ อาจารย์สังข์ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ต้นปี 68 อาจารย์ว่าลงให้เอฟซีเพิ่นแน่นะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ อาจารย์ไปฟังไปชมนำกัน มีเอฟซีถามมาอยู่นะครับ อาจารย์สังข์นะครับ งวดแรกนะครับผม นัดอาจารย์ อาจารย์ว่าประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับผม จังไปฟังไปชมนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อาจารย์ว่ารอลงนะครับ นี่แหละครับ ปีใหม่งวดต้นปีนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนท่านผู้ชม นี่ครับผม มากินข้าวนำเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ มาค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับมารับชมครับ อ.สังข์นะครับผม งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับ ปลายปีครับ หยุดไปหลายงวด <coughs> นะครับ อ.สังข์กว่าต้นปี 68 นะครับ ลงให้เอฟซีเพิ่นแน่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายนะครับ มาฟังมาชมนำกันนะครับ ว่าอาจารย์จะเด่นให้ชุดใดนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2567 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าดึกแล้วนะครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับ
ครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกท่านคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อ
ครับ
ห่างหายกันไปสองสามงวดครับ เอามาพ้อกันใหม่อีก ตั้งหลักกันใหม่นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
สวัสดีครับ นะครับ
ครับ
อาจารย์บอกบ่าวเฒ่าว่าช่วงปลายปีเมื่อกี้ เอาจังได๋หยุดก่อนนะครับ ให้สูตรมันเข้าเดินดีนะครับ จังลง
ผิดพลาดประการใดขอโทษพี่น้อง
ครับ
ทุกคนนะครับเด้อ
แต่ว่าสูตรอาจารย์ส่งมาให้
ความตั้งใจผมก็พยายามสุดๆเพื่อนละครับ
อาจารย์ส่งมาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งอยู่ท่านผู้ชมก็ถือว่า อาจารย์ว่าสูตรเริ่มเดินดีแล้วนะครับ
มื้อนี้ผมขอว่างสองสุดนะครับไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ
สอง ให้จบ
ครับให้จบนี่โค้งนี่เลยครับ
นะ ให้สรุปให้เลยขึ้นในคลิปนี้เลย
ครับสรุปให้คลิปนี้เลย
ครับผมจะให้สองหางไปเลยป่ะครับผม
ครับสองทางไปเลยครับ
บ่มีโค้งสุดท้าย
ไม่มีโค้งสุดท้ายครับ
ครับหนาวบ่อาจารย์เป็นยังไงอากาศ
ครับว่างเลยครับบ่เท่าครับ
เป็นยังไงครับอาจารย์หนาวบ่
ครับหนาวจังเลยครับพวกคือว่านนี่หนาวแห้งครับว่าน มือนี้บ่เท่าไหร่
มื้อนี้บ่เท่าไหร่มื้อนี้เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับอุ่นขึ้นมาแล้วครับ
ท่านผู้ชม FC ผู้ใดเดินทางมาช่วงปีใหม่ก็ถือว่าปีนี้ได้สัมผัสบรรยากาศหนาวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นะครับผม เอาครับอาจารย์
ครับว่างหางแรกคนนะครับเนาะ
ครับ
791ครับ
791อาจารย์จะมีให้ตัวเด่นตัววิ่งบ่หรือให้จับ
ครับ นี่ครับ
หางแรก791
ครับ ตัดออกมาเลยครับบอเทา
ครับ
91 71 79ครับ
91 71
79ครับ
79ครับผม
ทางที่สองครับ เอาหัวใจของบ่อเทา คู่สีของบ่อเทาเนี่ยแหละครับว่าว่างเลยครับ
ครับ
คำนวณในตัวนี้905ครับ
เอาเลขประจำบ่าวเฒ่านี่ครับ905นี่
ครับผมคำนวณมาตัวนี้ได้ตีโตมากเลยครับ
จะมางวดต้นปีเนี่ยบ่อาจารย์
ครับที่มานี่แหละครับ
905นี่ FC ข้างว่า
ต้นปีเลยนะครับ
FC ข้างว่าเลขประจำบ่าวเฒ่าอยู่ใน905นี่
ครับ
ครับผม
เบาเท่าตามมาโดนเราบ่เห็นมันดอกบ้างแล้วมันออกต้นปีแล้วครับ
05จนปลายปีนะครับบ่ออก
ครับ
นะครับ FC กับบอกบ่าวเฒ่าอยู่ว่า อย่าถิ่มเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับต้นปีบ่แน่เด้ บ่ออก
บ่แน่ครับเพราะว่ามันบ่ได้มาโดนแล้วครับตัวนี้
เอานะครับ
ตัดมาครับ90
ตัด ครับ
95
ครับ
05ครับ
05
ครับ
90
ครับ
95
ครับ
ก็จะได้6คู่2หาง
05ครับบาท
ครับ
เน้นครับ
ครับ
เอาเลขวิ่งไปก่อนครับ9กับ0นะครับวิ่งได้
วิ่ง9กับ0
ครับ
บนล่าง
บนล่างครับ
เอาท่านผู้ชม วิ่ง9กับ 0
เน้นให้พี่น้องงามๆเลยเนาะบ่เฒ่าเนาะ
ครับ
เน้นโต คู่สีบของบ่เฒ่าละ05เลยครับ
ครับ ไอ้วงกลมตัวไหนหรือจังไหน
05ครับ
วงกลม05เลย
ครับ เอา บ่าวเฒ่าน่ะเป็นคู่กายของ05มาตลอด
ครับ
กับตัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
05 0กับตัวนั้น
ครับ
ครับ เน้นคู่เดียว
เอาเม็ดเดียวให้พี่น้องเลยเนาะครับเนาะ
เน้นคู่เดียวนี่บ่ครับ
เม็ดเดียวเลยครับพี่น้องนั่นที่เหลือพี่น้องมักตัวไหนค่อยจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีตัวร่อง ฟันธง 05
ตัวระวังบ่ครับบ่
มีตัวร่องบ่
เอาให้พี่น้องเช็ดเอาเลยครับที่เหลือครับ
ครับ
ให้พี่น้องเม็ดเดียวเลยครับ
ถ้าร่องตัวใดถ้าตัวร่องมีตัวร่องตัวมักบ่หรือ05เม็ดเดียว
เอา05เม็ดเดียวเลยครับ
ครับ ชุด3ตัวเน้นตัวไหนครับชุด3ตัว
905ครับ
เอาท่านผู้ชม ชุด3ตัว905นะครับ
ครับ
วิ่งนี่ตัวไหนเด่นก็กันครับ9กับ0หรือเด่นซ้ำกัน
ซ้ำกันครับ9กับ0ครับ
นะครับงวดนี้อาจารย์เพิ่นว่า9กับ0มานะครับ
ครับ
ฟันให้เม็ดเดียว
05เลยครับพี่น้อง
05
ก็ต้องให้พี่น้องได้คิดยากมากมายเลยครับ
ครับ
อยู่ที่ดวงวาสนาบารมีล่ะ
นะครับบ่มีตัวมักร่อง
ตัวมักร่องบ่ครับบ่79ครับ
79ท่านผู้ชมนะครับผม
ครับ ตัวที่ผมวิ่งเก่าแล้วครับ
เอานะครับมาเบิ่งน้ำกัน ชมนะครับ อ.สังข์อยู่ในสายนะครับ งวดนี้นะครับงวดต้นปี นะครับ2 มกราคม 2568นะครับเป็นหน้าทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับถ้ามักเข้าก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม นะครับ
เบิ่งเป็นแนวทางเนาะบ่เฒ่าเนาะ
เบิ่งเป็นแนวทาง นะครับ ถ้าเลขเด่นเลขวิ่งครับเด่น9กับ0บนล่าง นะครับ3ตัวมี791นะครับ905ตัวเน้นนะครับ791เพิ่นก็ตัดให้91 71 79นะครับ905เพิ่นตัดให้เด้เพิ่นว่านี่แหละงวดนี้จะมาเลขประจำบ่าวเฒ่า นะครับ905 05 90 95นะครับกลับตัวด้วยได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับกลับตัวว่าอาจารย์
คำนวณแล้วมันเข้ากับเลขฝันครับ
กลับตัวบ่
กลับตัวพร้อมครับ
กลับตัวด้วย ที่จริงฐานเน้นให้คือคู่เดียวคือ05
05ครับมันถือกับเลขฝันพอดีครับคำนวณแล้ว
ฝันว่าจังใดคือว่าถึงกับเลขฝัน
ผมฝันว่า ผมศูนย์แห้งแล้วก็อู้บังโม่หน่วยหนึ่งครับ
ครับ
แล้วเห็นผู้เฒ่าพร้อม มาหาครับเขียนตัวเลขให้เบิ่งครับ
เขียนตัวใดล่ะครับผม
เขียน90นี่แหละครับ
เขียน90แต่ว่าไปเน้น
ผมอุ้มบังโม่ไปผมเลยตีผมเลยเป็นหาผมศูนย์อุ้มโม่โม่เป็นศูนย์ครับ
อ๋อ ก็เลยเน้นให้
ผมเลยมา05ครับ
05เอา
ครับ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่เบิ่งกะบ่มักกะเบิ่งไว้ซื่อๆท่านผู้ชมเปรียบเทียบเบิ่งนะครับเนาะ แคปหน้าจอครับ ตรงกับความฝันอาจารย์เพิ่นเลยมักแห้ง 905มักเลขประจำบ่าวเฒ่านี่ละ
ครับ วันได้อุ้มบังโม่หน่วยหนึ่งบังโม่เป็นศูนย์ผมเป็นหาครับ
ครับ ฝันได้อุ้มบักโม่
ครับ
ครับ
ไปหาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเลยศูนย์นะ ให้กันเลย
ครับ
เขียนตัวเลขมาเบิ่งพร้อม เอาว่าซั่น 90 นี่เบิ่งเอาว่าซั่น
ครับ
ผมก็เลยมาตีใส่กันเลข 905 เลยครับ
905 เลย
ครับ
แต่ว่า 791 นี่เป็นตัวรองบ่ หรือจังได
เป็นตัวรองครับ ตัวกันรู้สึกนะครับ
ตัวรองตัวกัน
ครับ
เน้นเน้นคักๆ ถ้าเน้นคักๆ คือ 05
05 เลยครับ
เลขประจำบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม จะมีผู้มักบ่ <laughs> จนว่าปลาย จนว่างวดสุดท้ายของปีนะครับ งวดที่ผ่านมา
ครับ จนว่างวดสุดท้ายแล้วเนาะนี่เนาะ
อันนี้งวดที่จะถึงนี่เป็นงวดต้นปี เริ่มปี 68 ไหม เริ่มงวดแรกของปี ครับ งวดสุดท้ายของปีผ่านมาแล้วนะครับ
05 เพิ่นมาจักเทื่อ
ยังทันได้มา เอา อาจารย์เพิ่นมั่นใจ 905 05 นะครับ อาจารย์เพิ่นว่าตรงกับความฝัน ฝันว่าได้อุ้มบักโม่
ครับ
แล้วจังไดบัดนี้ครับ ศูนย์บ่
บัดย่างไปผู้เฒ่าเลยศูนย์ให้กับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเลย เอ้า นี่ ศูนย์แฮง จึงเบิ่งเลข 90 เบิ่งเอาว่าซั่น ผมเลยตีใส่กันเลข 905 เลยครับ
เพิ่นเขียนให้เบิ่งบ่หรือจังได
เพิ่นเขียนเลข 90 ให้เบิ่ง เอานี่ว่าซั่น ศูนย์แฮงหลายว่าซั่นเด้
เอ้า มันจะบ่มา 90 บ่ คือบ่ได้เน้น 90
ให้พี่น้องเฮ็ดเอาเลยครับ
เอานะครับ ผู้เฒ่าเขียนให้เบิ่ง 90 เพิ่นว่า เอา บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
บ่าวเฒ่าด้วยครับเด้อ ให้มีโชคลาภใส่ปีใหม่สู่ทุกคนครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่เด้ออาจารย์เด้อนะครับ ปีใหม่นี่ขอให้
เช่นกันครับ บ่าวเฒ่าครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้พา FC เฮงๆ <laughs> ให้โชคให้หมาน จังใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงไว้ก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าครับ
ครับ สวัสดีครับ เอานะครับ ขอบคุณ อ.สังข์นะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางมาเด้อนะครับผม ขอบคุณทุกปู่นะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ เพิ่นก็คำนวณให้เต็มที่นะครับผม เพิ่นก็อยากให้ถูกสุคนนะครับ แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าเฮามักเฮาชอบ เฮาจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ แต่เฮาบ่ชอบบ่มัก เฮาก็เบิ่งซื่อๆ นะครับท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์สุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่เป็นหยังท่านผู้ชมนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ทุกๆ ท่านนะครับผม อายุมั่นขวัญยืนนะครับ FC ที่กำลังเดินทางกลับมาบ้านเฮาช่วงเทศกาลสงกรานต์ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ให้ร่ำให้รวยกลับมาบ้านเฮา กลับมาแล้วนะครับผม ต้นปีก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับ มาสัมผัสบรรยากาศ อากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ บ้านเรา ปีนี้บ้านเราหนาวนะครับท่านผู้ชม เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ